สวัสดีครับเอ่อ อีซูซุ ดีแม็ก ปี ศูนย์ห้าศูนย์หก อาการสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทได้รอบสตาร์ทดีแต่เครื่องยนต์ไม่ติด ก่อนหน้านี้ก็มีอาการแบบเป็นๆหายๆคือบทจะติดเขาก็ติด ติดได้ก็ขับไปได้ก็หลายกิโลอยู่ พอเวลาจะจอดชะลอจอดหรือว่าจะรอ เข้าไฟแดงอะไรชะลอจอดเข้าไฟแดงอะไรบางนี้ก็บางทีเขาก็จะพึบพึบพึบดับไปเลย ต้องปล่อยไหลหรือเข็นเข้าข้างทางอะไรแบบนี้ต้องใช้เวลาทิ้งไว้สักพักใหญ่ประมาณสิบนาทีขึ้นไปถึงจะ สตาร์ทติดได้อีกครั้งหนึ่ง นานๆครั้งจะเป็นทีแต่เดี๋ยวนี้เป็นทีจนมาถึงขั้นตอนนี้ก็คือสตาร์ทไม่ติดอีกเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน เครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็ กล่องลักษณะนี้ แต่ก่อนอื่นเราลองมาสแกนดูโค้ดกันก่อนนะครับว่ามีโค้ดรหัสวิเคราะห์อะไรค้างไว้มั่ง on กุญแจเดี๋ยวดูสถานะไฟ check engine ด้วย on กุญแจ อ่าโอเคไฟ check engine ติด นะแล้วก็อ่าสักพักหนึ่งเขาก็ดับไปเองอ่าสถานะนี้ไฟเข้ากล่องแน่นอน อ่าเราเรามาสแกนดูโค้ดกัน เลือก Diagnose เลือก Isuzu กดโอเค เลือกจากปี select from year เลือก ปีศูนย์ห้า เลือก ที เอฟ เลือก อี ซี เอ็ม เลือก สองจุดห้า สี่ เจ เค เลือก Read for Code อ่าเราดูโค้ดกันดูว่ามีโค้ดอะไรค้าง อ่า พี ศูนย์หกหนึ่งสาม วงเล็บแปด Fuel Injector Solenoid Control Module Group อ่านี้ ปัญหานี้นี่ สำคัญเลยตัวนี้ อ่าต่อไปดู อ่า พี หนึ่งสี่แปดห้า วงเล็บสอง Intake Throttle อ่านี่วาล์ว เหลือลิ้นเร่งปีกผีเสื้อ อ่า พี ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ วงเล็บหกอ่า Fuel Pressure Regulator อ่า เอส ซี วี มั้งตัวนี้ อ่า พี ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ วงเล็บแปด อ่า เอส ซี วี ต่อไป พี ศูนย์หนึ่งเก้าสามหนึ่ง รางเซ็นเซอร์แรงดันรางอ่าโอเคสามตัวนี้ ไม่น่าจะมีผล มันก็มีผลทั้งนั้นแหละแต่ว่า ในเคสนี้ผมจะให้ความสำคัญไปที่ พี ศูนย์หกหนึ่งสาม อันเนี้ยตัวนี้เลยสำคัญเลย เพราะว่า ไฟจะไม่จ่ายไปให้หัวฉีดหัวฉีดก็จะไม่ยก เครื่องก็จะไม่ติด อ่านะครับจากตอนนี้จะลองสตาร์ทดูกันว่า ตอนนี้จะติดไหม อ่าติด ได้ยังไง อยู่ๆก็ติดขึ้นมานี่แหละอาการแบบนี้แหละอาการน่าปวดหัว ซะอย่างนั้น <laughs> อ่ะนี่เนื่องจากเขาติดขึ้นมาเดี๋ยวเราลองเร่งดูนะ โอเคเร่งได้ดีด้วยตอบสนองดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่า สดของหัวฉีดกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมเลือกไว้เอ่อบาลออุณหภูมิอ่าอันเนี้ย cylinder หนึ่ง compensation เนี่ยเอ่อในที่นี้ของ Isuzu ในในเครื่องรันเนี่ยเขาหมายถึงค่าชดเชยการฉีดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะเดี๋ยวผมเลือกไว้ไม่กี่ตัวเรามาดูคร่าวๆกันก่อน อ่ามาดูตรงนี้ก็จะเป็น อ่าตอนนี้เครื่องทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วอุณหภูมิได้แล้วห้าสิบหกองศาต่อไปก็นี่เลยค่าชดเชยการฉีดสูบหนึ่งสูบสองสูบสามสี่ เออไม่ดีมากเลยนะครับเป็นศูนย์ตลอดเลย เออไม่มีการชดเชยเลย <laughs> มันจะเกินไปมันจะดีเกินไปมั้งอ่าเดี๋ยวจะเร่งนะ อ่าเร่งเร่งถ้าพวกนี้ถ้าเร่งเกิน สองพัน รอบแล้วเขาจะไม่ชดเชยรอบให้แต่นี้เราจะลองเร่งแค่พันพันห้า อ่าอันนี้หนึ่งพันอ่าเรามีแว็บชดเชยมาหนึ่งที อ่าแว็บชดเชยมาหนึ่งที พันห้าแล้ว พันแปด อ่าดูแรงดันราง อ่าแรงดันรางก็ขึ้นดีโอเค ทีนี้งง <laughs> เออ ระหว่างที่งงอยู่ก็เลย เอ่อตรวจสอบไป สายดินจุดจุดยึดสายดินต่างๆ อ่าก็เลยนะ ก็แบตออกอยู่ อ่าจุดยึดสายดินก็จะอยู่ตรง อ่าตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งจุด อ่าแล้วก็ ด้านข้างนี้ก็จะมีตรง ใต้ อ่าใต้นี้ตรงนี้ใต้ จุดยึดเสื้อสูบจุดใหญ่หนึ่งจุด แล้วก็ตรง อ่าใต้ ไดสตาร์ทอีกหนึ่งจุด อ่าทุกสองจุดนี้ปกติดี ต่อไป เอ่อจุด จุดนี้จุดนี้อ่าจุดนี้ก็ยังอยู่ดีแล้วก็ทีนี้จุดนี้จุดที่แปลกๆที่ผมเจอก็คือตรงนี้ อ่า นี่นะตรงนี้มันจะเป็น มันอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้เพราะว่าปกติเขาจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะย้ายจากนี่ขึ้นมาบนนี่ก่อนนะ เนื่องจากว่า รูน็อตตัวนี้เป็นรูเบอร์สิบ เบอร์น็อตฝานี่จะเป็นเบอร์สิบสองมันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวใช้ตะไบแต่ง รูให้ใส่ได้หน่อยหนึ่งเพราะเดิมน็อตเขาจะเป็นน็อตที่มีหัวต่อขึ้นมาเป็นน็อตเบอร์สิบตรงนี้ ทีนี้มาเรื่องเอ่อหลังจากที่ ทำไอ้นี่เสร็จแล้ว แล้วก็ติดเครื่องทิ้งไว้ ติดได้นะติดเครื่องแล้วก็เดินเบาทิ้งไว้เปิดแอร์อะไรทิ้งไว้ ได้สักประมาณ สิบนาทีความร้อนขึ้นถึงเอ่อแปดสิบองศาแล้ว แล้วเราก็เดินทำนู่นทำนี่คอยฟังเสียงไปด้วย เอ่ออยู่ๆเขาก็ดับพลึบไปเลย <laughs> แล้วก็ลองสตาร์ทซ้ำแล้วก็ไม่ติดขึ้นมาอีกเลยอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู มาดูกันเสียบกุญแจ on อ่าเห็นไหมไฟ check engine เขาก็ดับนะเขาตรวจเจออะไรตัวอะไรครบสมบูรณ์หมดเขาก็ดับอ่าทีนี้เราสตาร์ท นะ ไม่ติดนะ off หนึ่งสามสิบ วิ สามวิสามสิบวิอ่าแล้วถึง on ไฟ check engine เขาถึงจะติดถ้า on ซ้ำไปซ้ำมามันจะไม่ติดนะไฟ check engine รุ่นนี้ อ่านี่ on ติด อ่าโอเคสตาร์ท อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสแกนโค้ดดูว่าจากโค้ดเก่า ที่จดไว้ผมจดไว้แล้วว่ามีโค้ดอะไรอยู่แล้วทีนี้เราสแกนอาจจะมีโค้ดอะไรเพิ่มไหมหรือโค้ดเท่าเดิม อ่ะอันนี้เป็นโค้ดที่ก่อนหน้านี้ที่ผมจดไว้ มีห้าตัว อ่ะแล้วมาดู ก็ ไม่มีโค้ดอะไรใหม่ขึ้นมาเลยนะก็เป็นโค้ดเดิม ไม่มีโค้ดอะไรใหม่เลย สรุปว่าดังนั้นผมจะให้ความสำคัญไปที่โค้ดนี้ ก็คือ ไอหัวฉีด ก็คือกล่องเสียแน่นอนแต่โค้ดนี้จะเป็นโค้ดสำคัญเพราะว่าถ้าเราจะต้องตรวจสอบเอ่อสายดินสายกาวให้ให้ให้รอบก่อนสายกาวกล่องอะนะว่ามาไหมครบไหมทีนี้เอ่อผมตรวจแล้วสายกาวอะครบแน่นอนต่อไปก็คือฟันธงว่ากล่องเสียแต่ว่า เอ่อถ้าหัวฉีดมันช็อต ก็จะพาให้กล่องตัวนี้ไอ้วงจรนี้ภายในกล่องเสียได้เหมือนกันดังนั้นก่อนที่จะเอากล่องใหม่มาลองก็ควรจะ วัดค่าของหัวฉีดก่อนหรือวัดสายไฟชุดหัวฉีดก่อน อ่ะเดี๋ยวจะมาลองทำกัน วัดค่าต้านทานหัวฉีด ที่คอยนะ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่วัดโอห์ม วัดค่าความต้านทาน อ่า สูบที่หนึ่ง จิ้มลงไปได้ค่าต้านทานเท่าไหร่ รอให้เขานิ่งหน่อย อ่า ได้ประมาณนี้นะ ศูนย์จุดหกสิบ กว่าโอห์ม อ่า โอเค ต่อไปสูบที่สอง อ่า ได้ ศูนย์ ศูนย์จุดหกสิบ กว่าก็ใกล้เคียงกัน ต่อไปสูบที่สาม มองไม่ค่อยเห็น อ่า โอเค สูบที่สาม อ่า ศูนย์จุดหกสิบ กว่ากว่าโอห์ม อ่า โอเค ใกล้เคียงกัน ทุกหัว ต่อไปสูบที่สี่ อ่า ศูนย์จุดหกสิบ อ่า ก็ใกล้เคียงกันนะ ถือว่าใกล้ ใกล้เคียงกันทุกหัว อ่า แล้วก็มาดูที่ คู่มือซ่อมกัน เอ่อ ค่าต้านทานที่ กำหนดไว้มันจะต้องอยู่ที่ สอง โอห์ม ทีนี้ก็แปลกเลย ถ้าอ้างอิงจากไอ้คู่มือซ่อมอ่ะ ก็แสดงว่า ค่าคอยของหัวฉีดเขา ไม่ได้ก็ถือว่าช็อตใช่ไหม แต่ทีนี้ อ่า ผมมีหัวฉีดที่ผมเก็บไว้ เอ่อ อันเนี้ยหัวฉีดดีผมเอาไว้ลอง เดี๋ยวผมจะวัดค่าต้านทานตัวนี้เทียบให้ อ่า นี่นะ เอาหัวฉีดมาวัดเทียบกันกับมิเตอร์ตัวเดิม มาตอนนี้ก่อนเลย ปั๊บเขาให้ อ่า ก็ถือว่า ศูนย์จุดหก กว่ากว่า ใกล้เคียงกันกับชุดของเขา อ่า นี่อีกอันหนึ่ง เทียบด้วยมิเตอร์ตัวเดียวกัน เห็นไหม ก็ได้ค่าใกล้เคียงกัน แล้วก็อันนี้ อ่า อีกอันหนึ่ง อ่า ก็ได้ค่าใกล้เคียงกันนะ อ่า ได้ค่าใกล้เคียงกัน โอเค เดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บ ดังนั้น ค่าคอยของหัวฉีด ก็คือใช้ได้ไม่เสีย นะ เพราะว่าวัดเทียบให้กับของที่ดีแล้ว ต่อไปก็มาวัดค่าต้านทานระหว่างปลั๊กหัวฉีดถึงปลั๊กกล่องขั้วนี้ อ่า สองกลุ่ม ไปดูกัน เอ่อ ระหว่างวัดยังไม่ต้องปลดปลั๊กกล่องนะครับ วัดคาปลั๊กกล่องแบบนี้เลย วัดคู่กันระหว่าง สูบหนึ่งกับสูบสี่ สูบหนึ่งใช้เส้นสีน้ำเงิน ฝั่งริมนี้ สูบเอ้ยอ่าใช่สูบหนึ่งสูบหนึ่งใช้เส้นสีน้ำเงินฝั่งริม สูบสี่ใช้เส้นสีชมพูฝั่งริมแบบนี้ตั้งค่าวัดโอห์ม ขั้วนี้ ขั้วนี้นี่ขั้วนี้เลยของสูบหนึ่ง แล้วก็ขั้ว สีชมพูของสูบสี่ ค่าต้านทานจะได้ต้องไม่มากกว่าหนึ่งโอห์ม อ่าในที่นี้ถือว่าต่ำกว่าหนึ่งโอห์มใช้ได้ ต่อไปสูบสองกับสูบสามก็เหมือนกัน พินริมนี้อ่าสีอะไรเนี่ย สีชมพูใช่ไหมอ่านี่เลยแบบนี้ แล้วก็สูบสามก็พินริมสีขาวๆอ่าเสร็จเข้าไปอย่างนี้ ริมกับริมฝั่งนี้ที่เห็นเห็นนี่อ่าโอเคก็ค่าต้านทานไม่ถึงหนึ่งโอห์มก็ใช้ได้ อ่าต่อไปผ่าน แล้วก็มาปลดปลั๊กกล่องออก ปลั๊กเอ่อปลั๊กอะไรวะ ปลั๊ก เจ หนึ่ง สีเทาเนี่ยปลดออก อ่าแล้วก็มาวัด ค่าต้านทาน ของสายไฟตั้งมิเตอร์ไว้วัดเอ่อความต้านทานอ่าโอเค อ่าแล้วก็วัดสองขั้วแบบนี้เลย จะต้องไม่มีค่าความต้านทานเพราะว่าถ้ามีค่าความต้านทานคือสายไฟช็อตกันระหว่าง ระหว่างสายในในวงจรในเอ่อในมัดสายไฟดังนั้นจิ้มไปสองอันนี้ก็จะต้องไม่ต่อเนื่องกันต่อไปสูบสอง วัดเหมือนกัน ก็จะต้องไม่ต่อเนื่องกันไม่มีค่าต้านทานสูบสาม ก็จะ ไม่ต่อเนื่องกันอ่าโอเคสูบสี่ อ่าไม่ต่อเนื่องกันโอเค ต่อไปก็มาวัดอีกฝั่งหนึ่งจากเอ่อหัวฉีดขวดที่หนึ่งมาหากล่องทั้งสี่เส้นเส้นนี้ สี่เส้นนี้จะต้องต่อเนื่องกันอ่ามาเดี๋ยวเราไปวัดอ่านี่ปลั๊กกล่องนะ ฝั่งนี้ปลั๊กกล่องฝั่งนี้ปลั๊กหัวฉีด อ่ามาวัดความต่อเนื่องระหว่างสายไฟสูบหนึ่ง อ่าสูบหนึ่งใช้ขั้วนี้ฝั่งนี้จิ้มขาไว้เลยตั้งมิเตอร์ไว้วัด ความต่อเนื่องมีเสียงอ่าขั้วที่หนึ่งของปลั๊ก เจ หนึ่ง อยู่ตรงนี้พินนี้ อ่าจิ้มไปตืด อ่ามีเสียง โอเคต่อเนื่องสูบที่หนึ่ง สูบที่สองขั้วนี้ที่จิ้มไว้นี่อ่ามาทางนี้ทางปลั๊กกล่องก็จะเป็น ปลั๊กนี้ อ่านี่นะพินนี้นะ อ่า อ่านี่นะต่อเนื่อง สูบสอง สูบสาม ตามนี้ อ่าที่ปลั๊กกล่องขั้วนี้ อ่าพิมพ์เข้าไป ต่อเนื่องโอเค สูบสี่ ที่ปลั๊กกล่องขั้วนี้ ต่อเนื่องโอเค ส่วนอีกขั้วหนึ่งของปลั๊กหัวฉีดที่เราไม่ได้วัดเพราะว่าเราวัดแล้วก่อนหน้านี้ก็คือไอ้สองขั้วนี้เขาจะต่อเนื่องกันก็คือเท่ากับว่าที่วัดได้ก็คือมันไม่ขาดครั้งนั้นเราก็ไม่ต้องวัดซ้ำ ทีนี้ก็มั่นใจได้ว่า ชุดสายไฟวงจรหัวฉีดไม่ขาดไม่ช็อต ต่อไปก็เปลี่ยนกล่อง ใส่ขั้วแบต แล้วก็มาลองสตาร์ทเครื่องกัน เปิดกุญแจ on เพราะว่าไฟ check engine ดับแล้วก็สตาร์ท โอเค อ่า ก็เป็นอันว่า กล่อง อี ซี ยู เสีย อ่าโดยผมติดเครื่องทิ้งไว้พักใหญ่ละ อ่าโอเคก็เป็นอันว่าจบงานนี้กับโค้ด ที่ เยอะแยะสามสี่ห้าตัวอ่าแต่ให้ประเด็นสำคัญไปที่ P ศูนย์หกหนึ่งสามวงเล็บแปดอ่าโอเคครับ หมายความว่าวงจรหัวฉีดกลุ่ม ไม่ทำงานไม่มีโวลต์ <laughs> ขอบคุณครับที่รับชมกัน